สวัสดีครับ เพจ TPL Shopping Center วันนี้เราลงพื้นที่เยี่ยมลูกค้าเราถึงสวนมะพร้าวน้ำหอมที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเรามาพร้อมกับท่านเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์ ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตรานกนางนวลท่านประธานกิตภาสละอองศรีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมสวนมะพร้าวของคุณลุงที่ อำเภอดอนสักนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับก่อนที่จะพูดก่อนที่จะสัมภาษณ์คุณลุงนะครับ เพราะเมื่อกี้คุณลุงได้มีโอกาสเอามะพร้าวมาปอกก่อนที่ผมจะพูดก็จะชิมรสชาติของมะพร้าวนี่ก่อนว่ามีรสชาติอะไรกลมกล่อมยังไงนะครับขออนุญาตชิมชิมแบบไม่ต้องใช้หลอดเพราะถ้าใช้หลอดก็บอกคนเมืองแต่เราลูกทุ่งเอาเชิญชิมเลยครับ
หอมมาก
อ่ารสชาติดีจริงๆครับรสชาติดีจริงๆเป็นรสชาติที่หอมหวานนะครับแล้วก็นิ่ม นะครับกลมกล่อมนะครับโอเคครับ ผมอยากจะ คุยกับคุณลุงนิดนึงคุณลุงชื่ออะไรครับ
ที่สานันประเสริฐอุ้ยครับ
พูดดังๆเลยนะครับ
สานันสานันประเสริฐอุ้ย
อ่าฐานันประเสริฐอุ้ยนะครับ
ครับ
คุณลุงปลูกมะพร้าวน้ำหอมนี้กี่ต้นครับ
หกร้อยต้นครับ
หกร้อยต้น
ครับ
นะครับแล้วปลูกมากี่ปีแล้วครับ
นี่มันมันเข้าเข้าปีที่ที่ย่างปีที่ห้า
ย่างปีที่ห้าแต่ผมได้ข่าวว่า
ครับ
ปีปีนี้แหละทั้งปีนะครับ
ครับ
ปีนี้ประมาณปีเศษๆนี่แหละคุณลุงได้มีโอกาสใส่ปุ๋ย เคมีธาตุอาหารรองตานกนวลไปนกนางนวลไปสองครั้ง
สองครั้งครับ
นะครับหลังจากที่ได้ใส่แล้วคุณลุงมีความประทับใจยังไงมีความ
ครับ
ชอบในปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองมากน้อยแค่ไหนผมอยากให้คุณลุงช่วยพูดเพื่อ สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหน่อยครับ
ก่อนก่อนก่อนใช้มันมันยังไม่หวาน
คือก่อนใช้น้ำไม่หวาน
ครับ ครับ
ไม่หอม
ไม่หอม พอพอใช้มาสัก ระยะหนึ่งมันก็หวานหอมขึ้น
พอใช้ไปสักระยะหนึ่งก็มีรสชาติหวานรสชาติหอมขึ้น
ครับ ครับ
แล้วเนื้อครับเนื้อเนื้อเนื้อของมะพร้าวจะมีความ
มัน นิ่ม
นิ่มคือถ้าว่ามีความนุ่มนวลขึ้นมานะครับเพราะโดยบางทีมะพร้าวน้ำหอมนี่แหละบางเจ้ามันจะมีเนื้อแข็งถูกไหมไอ้นี่คือคือเนื้อจะนิ่มขึ้นรสชาติดีขึ้น
ครับ ครับครับ ใช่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  นิ่มขึ้น ครับ
มีความประทับใจมากไหม
ประทับใจมากครับ
ผมถามจริงๆตอนนี้ฝนตกอยู่ด้วย อ่า
<laughs> ฝนตก
คุณลุงคิดว่า หลังจากนี้ไปคุณลุงจะใช้ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตานกนางนวล
ใส่นะ
ต่อไปอีกไหมครับ
ดูดู
เราจะจะจะใช้ตลอดไปครับทีนี้
โอ้ตบมือกับคุณลุงหน่อยนะครับนี่คือตบมือกับคุณลุงเลยเพราะเรามาดูสวนสวนมะพร้าวถ้าลองดูแล้วดูด้วยสายตาเลยครับตอนนี้หกร้อยต้นนะครับหกร้อยต้นนี่แหละทุกต้นรอบเลยครับมะพร้าวก็จะ
ครับ
มีหลายรุ่นนะคะ
มีหลายรุ่นแล้วคุณลุง
อ่ามีหลายรุ่นนะคะ เนี่ย
ก็จะตัด
ออกมาเป็นจาวเล็กแล้วก็ออกช่อดอกก็มี
เดือนหนึ่งตัดกี่ครั้งนะคุณลุง
สองสองครั้งครับ
นะคะ ออกช่อดอกก็มีนะคะ
เดือนหนึ่งตัดสองครั้งแล้วทุกวันนี้แหละครับหกร้อยต้นผลิตไม่ทัน
ครับ ติดไม่ทันไม่ทัน
<laughs> ผลิตไม่ทันยิ่งพอมาใส่ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตานกนางนวลเนื้อนิ่มเนื้อนุ่มน้ำมีความหอมมีความหวานขึ้นมาลูกค้าต้องการเยอะ
ต้องต้องการเยอะครับ
เพราะว่าถ้าผมฟังจากคุณศรีสุดาพูดบอกว่าคุณลุงส่งอยู่ประมาณสิบห้าบาทขึ้นไปต่อลูกแต่ที่เขาไปขายให้กับลูกค้าตกประมาณยี่สิบห้าบาท
ครับ
ถูกไหมยี่สิบห้าบาทนี่แหละครับคือคุณภาพของสินค้าถ้าเราใช้ปุ๋ยที่ดีทำให้คุณภาพของสินค้าดีมันก็จะได้ราคา โดยปริยายนะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องขอบคุณคุณลุงนะครับที่
ครับครับ
ปอกมะพร้าวเชือดมะพร้าว
<laughs>
นะครับให้ ได้ทานดูนะครับคุณลุงมีอะไรจะฝาก
ครับ
คนทางบ้านเพราะวันนี้แหละเรามาทำวิดีโอเพราะวิดีโอนี้แหละครับ จะ ไลฟ์ทั่วโลกเลยนะครับทั่วโลกเลยคุณลุงมีอะไรจะฝาก พี่น้องเกษตรกรบ้างครับที่เขาทำสวนมะพร้าวแล้วคุณลุงประทับใจในเรื่องผลผลิตยังไงช่วย บอกพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ก็ ก็อยากให้เกษตรกรนั้นใช้ปุ๋ยนี้ลองใช้ปุ๋ยนี้ดู ว่ามันจะให้ผลจริงไหมตามที่ผมพูดเนี่ย แต่ที่ผมที่ผมทำมานี่มันมันให้ผลจริงๆ ครับ
คุณลุงมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดด้วยความสัตย์จริง
พูดพูดด้วยความจริงใจเลยนะว่าวันนี้
พูดด้วยความจริงใจเลยนะครับคุณลุงพูดด้วยความจริงใจเพราะเราไม่มีอะไรที่จะมาโกหกพี่น้องเกษตรกรแล้วและที่สำคัญผมแอบกระซิบนิดหนึ่ง จากการที่ลุงใช้ปุ๋ยนี่แหละพอจะได้มีเงินเข้าบัญชีบ้างไหม
ก็ยังยังเข้าไม่มากเพราะมันลงทุนไปเยอะ <laughs> ครับ
อ่านะครับคือคือแต่มันเข้าแล้วแต่ยังเข้าไม่มากเพราะคุณลุงแค่ซื้อใช้เองไม่ได้ไปแนะนำคนโน้นไม่ได้ไปแนะนำคนนี้ถูกไหมครับ
เข้าเข้าแล้ว ครับ ครับ
ค่ะคุณลุงคะยังไงหนูก็มาแล้วนะคะ อยากจะขอคำแนะนำจากคุณลุงไปฝากกับคนที่เขาทำสวนมะพร้าวนะคะ
เขาลองคิดดู
คุณลุงคะเวลาคุณลุงใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ครั้งละกี่กิโลคะ
ต้นหนึ่งประมาณสามสามสามกิโล
ต้นละสามกิโลใส่สองครั้งนะคะหกเดือนครั้งนะคะ
ครับ
สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือว่าของคุณลุงเนี่ยค่ะเขาจะมีจาวมะพร้าวออกมาแทงยอดแล้วก็มีรุ่นหลายลูกมาก สิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจสุดๆ คือไม่เห็นศัตรูของมะพร้าวเลย นั่นคือตัวอะไรคะด้วงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่ต้องฝากกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวก็คือ ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตานกนางนวลของของเรานะคะ มีในเรื่องของแร่ธาตุนะคะ ในนี้เยอะแยะมากมายนะคะ มีสารอาหารที่สามารถช่วยทำให้เขานะคะ ป้องกันการที่จะด้วงมากินยอดมะพร้าวได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นของคุณลุงนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ คุณลุงคะถามอีกคำหนึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณลุงใช้นกนางนวลของเราเนี่ยค่ะ ไปกี่กระสอบแล้วคะ
ใช้ประมาณหกสิบกระสอบ
หกสิบกระสอบแล้วแล้วให้สังเกตนะคะ
ครับ
ตากล้องจ๋าแพนไปรอบๆด้วยนะคะ ของคุณลุงนอกจากมีมะพร้าวแล้วนะคะ ในสวนคุณลุงยังมีอย่างอื่นด้วยนะคะ บริเวณร่องของต้นมะพร้าวยังมีเสาวรสยังมีพืชผักสวนครัวนะคะ ที่คุณลุงปลูก แล้วก็ยังสามารถเก็บไปขายได้ด้วยถูกไหมคะทั้งถั่วพูทั้ง
ได้ได้ครับ
ต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะที่ฉันก็เรียกไม่ถูกนะคะเพราะไม่ใช่ชาวสวนนะคะ แล้วตรงหน้าดิฉันนี่ก็คือ
มีทุกมีทุกอย่างต้มมะนาวแล้วก็
ก็คือส้มโอนะคะ
อืมต้มโอ
สังเกตได้ว่าของคุณลุงจะมีมะนาวมีส้มโอ ซึ่งนอกจากต้นมะพร้าวไม่มีโรคแล้วนะคะ บริเวณในสวนทั้งหมดนะคะ พืชผักสวนครัวที่ปลูกอยู่ในสวนทั้งหมดก็ไม่มีโรคด้วยนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ความสมบูรณ์ ความลงตัวนะคะ ด้วยคุณค่าทางอาหารของของปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตานกนวลของเรานะคะ สามารถช่วยเหลือได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
ได้ ครับ
นะคะ ก็ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
ครับครับ
นะคะ ถ้าเป็นไปได้คุณลุงอยากจะบอกกับคนที่ปลูกมะพร้าวไหมคะว่าใส่ตั้งแต่รองก้นหลุมดีที่สุด
เออใช่ถ้าถ้าได้ได้รองก้นหลุมดีที่สุดเลย
อ่านะคะ ใส่ตั้งแต่รองก้นหลุมดีที่สุดใช่ไหมคะ
ทุก อ่า ต้นต้นไม้ทุกชนิดถ้าได้รองก้นหลุมดีดี
ดีที่สุดนะคะ
ดี
เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องที่จะปลูกมะพร้าวอยู่นะคะ เอาปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตรานกนวลไปใส่ได้เลยนะคะนะคะ รองก้นหลุมเลยนะคะ แล้วต้นของคุณจะแข็งแรงสมบูรณ์ต้านทานโรคนะคะ แล้วก็ไม่เจอกับแมลงหรือสิ่งที่จะมารบกวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ